ยินดีต้อนรับสู่ Motor Trend ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของเทคโนโลยียานยนต์ทั้งทางบก ทางอากาศและทางยุทธวิธีไม่ว่าจะเป็นรถยนต์แห่งอนาคตเครื่องบินไฮเทคหรือแม้แต่รถถังสุดล้ำวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ M50 Ontos เวอร์ชันปี 2026 รถถังเบารุ่นปรับปรุงที่สร้างชื่อเสียงอย่างมาก และตอนนี้กำลังถูกนำมาใช้ในประเทศไทยในรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม M50 Ontos ไม่ใช่ชื่อใหม่ในวงการรถถังแต่มันเป็นรถถังเบาสัญชาติอเมริกันที่ถูกพัฒนาครั้งแรกในช่วงทศวรรษ 1950 เวอร์ชันปี 2026 นี้คือการฟื้นคืนชีพของตำนานที่ผ่านการอัปเกรดทั้งในด้านเทคโนโลยี อาวุธและระบบควบคุมการรบอย่างเต็มรูปแบบ หนึ่งในจุดเด่นของ M50 Ontos 2026 คือความสามารถในการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วมากเมื่อเทียบกับรถถังทั่วไป โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้เบาแต่แข็งแรง โดยใช้วัสดุคอมโพสิตผสมคาร์บอนไฟเบอร์ ทำให้สามารถใช้งานได้ดีในภูมิประเทศแบบเขตร้อนชื้นอย่างประเทศไทย ซึ่งมีทั้งป่าทึบและภูมิประเทศขรุขระ ด้านอาวุธยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ Ontos รุ่นดั้งเดิมไว้นั่นคือปืนไร้แรงสะท้อนขนาด 106 มิลลิเมตร จำนวน 6 กระบอกติดตั้งด้านข้างของตัวรถ แต่ในเวอร์ชันปี 2026 ได้มีการติดตั้งระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติและกล้องตรวจจับความร้อน เพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพในสนามรบทั้งกลางคืนและในสภาพอากาศเลวร้าย ระบบขับเคลื่อนในรุ่นใหม่นี้เปลี่ยนมาใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบไฮบริดร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่สามารถชาร์จได้ผ่านแผงโซลาร์เซลล์บนตัวรถ ช่วยลดเสียงของเครื่องยนต์ทำให้สามารถลอบเคลื่อนที่ได้โดยศัตรูไม่ทันสังเกต อีกทั้งยังลดการปล่อยความร้อนทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยระบบอินฟราเรด ประเทศไทยเลือกนำ M50 Ontos เข้าประจำการในปี 2026 เพื่อเสริมสร้างความคล่องตัวให้กับกองกำลังพิเศษและหน่วยลาดตระเวนตามชายแดน โดยเฉพาะในพื้นที่ทุรกันดารที่รถถังหนักไม่สามารถเข้าถึงได้ การเลือกใช้รถถังเบาที่มีอาวุธหนักจึงเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ M50 Ontos 2026 ยังมาพร้อมระบบสื่อสารที่สามารถเชื่อมต่อกับโดรนและ UAV ได้แบบเรียลไทม์ทำให้สามารถวิเคราะห์เป้าหมายล่วงหน้า ส่งข้อมูลระหว่างหน่วยและประสานการโจมตีได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว นี่คือตัวอย่างขององค์การผสมผสานระหว่างโครงสร้างคลาสสิกกับเทคโนโลยีล้ำยุค แม้ว่า M50 Ontos 2026 จะไม่ใช่รถถังหลักสำหรับการสู้รบโดยตรง แต่มันเหมาะสมอย่างยิ่งกับภารกิจเฉพาะทาง เช่นการลาดตระเวนการซุ่มยิง และการสนับสนุนทหารราบในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญขององค์การรบยุคใหม่ที่เน้นความคล่องตัวและเทคโนโลยีขั้นสูง หากคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ทางทหาร รถถังและเทคโนโลยียุทธวิธีแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motor Trend เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมก่อนใคร